การเป็นผู้ชมที่ดี เมื่อเราต้องชมการแสดงต่างๆ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นขณะชมการแสดง แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่ ไปก่อนเวลาแสดงประมาณ 15 นาที ตั้งใจชมตั้งแต่ต้นจนจบ ศึกษาเรื่องราวก่อนเข้าชม นำข้อคิดจากการแสดงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่ มีมารยาททางสังคม เช่น ปรบมือ หรือไม่ออกก่อนเวลา เรามาลองตอบคำถามท้ายบทจำนวน 5 ข้อกันดูนะครับ